สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 เดือนมิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ดุมล้อเขาเรียกว่าดุมล้อนะครับ ดุมล้อเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นรถที่เป็นล้อเนี่ยที่มีดุมเนี่ยเขาเรียกว่าเฮกเนี่ยขนาด 12 มิลเนี่ย 12 มิลก็แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับก็คือของตัวดุมเนี่ยดุมที่เป็นดุมกี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็มันจะกว้าง 12 มิลนะครับใช้ตัวนี้เนี่ยโดยปกติที่ติดมากับรถเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก 5 มิลประมาณนั้นนะ5 มิลส่วนใหญ่ 5 มิลจะเป็นหลักนะครับ ก็บางกว่านั้นก็เป็น 4 มิลของ MST แต่ว่าไม่เห็นนานแล้วนะครับโดยปกติก็ประมาณนี้5 มิล 6 มิลนะครับที่ติดมากับรถนะครับ อันนี้เนี่ยมันมี ข้อดียังไงนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของ YR นะครับ YR ก็ น่าจะเป็นของ RC Mart ที่ฮ่องกงนะครับ อันนี้วัสดุของมันก็คือทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองแล้วก็ความกว้างของตัวดุมเนี่ย 9 มิลนะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำให้ช่วงล้อเนี่ย ถ่างกว้างขึ้นนะครับมันจะได้มีการยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ คือยิ่งกว้างมันก็ยิ่งเวลาปีนเอียงๆอะไรเนี่ยมันก็จะช่วยการทรงตัวของรถนะครับ นี้เนี่ยก็หนึ่งก็คือเป็นทองเหลืองนะครับสีทองทองนี้เลยนะครับแล้วก็ในตัวของมันเนี่ยก็ในถุงนึงเนี่ยมี4อันนะครับ แล้วก็มีตัวหกเหลี่ยมให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยรูตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่าใส่สำหรับแกนล้อเนี่ยแกนตรงเนี้ย5 มิลนะครับที่มันมีความหนา 5 มิลนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสลัก ซึ่งติดมากับรถอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเสียบตรงนี้มันจะมีรูสลักนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมียิงเลเซอร์มาเขียนว่า YR ก็มีนะครับก็มีด้วยนะแล้วก็จะมี น้ำหนักเขียนมาด้วยนะครับ 7.89 นะก็ยิงเลเซอร์มาเลยนะครับก็คืออันนี้น้ำหนักก็คือ 7.89 จุดขายของตัวนี้ก็คือ 1 ก็คือเป็นดุมที่กว้างขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับทำให้ล้อ ถ่างขึ้นนะครับ 2 ก็คือตัวน้ำหนักดุมเนี่ยก็ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มีน้ำหนักในการกด ไปที่ยางครับกดลงสู่พื้นเนี่ยทำให้รถเรามีน้ำหนัก มีการเกาะพื้นได้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งน้ำหนักอยู่ต่ำเนี่ยเวลาเอียงหรือเวลาขึ้นเนินอะไรมาเนี่ย ล้อมันก็จะจิกเข้าไปในพื้นนะครับถ้าเกิดน้ำหนักอยู่สูงเนี่ยเอียงนิดๆหน่อยๆมันก็จะคว่ำได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเสริมสำหรับท่านที่อาจจะถ่วงตรงนู้นตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะถ่วงไปสักทุกที่เลยเพื่อที่จะให้ล้อมีน้ำหนักเยอะๆในการยึดเกาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือจะเป็นทองเหลืองนะครับซึ่งมีน้ำหนักเยอะนะ แล้วก็ เนี่ยตัวที่เขาใส่ก็คือแบบประมาณนี้เอามาให้ดูเนี่ยนะครับ ใส่แบบนี้ โดยปกติเนี่ยก็จะเป็น ดุมที่บางกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นดุมหนานะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ของ YR นะแต่ว่าเอา มาชี้ให้ดูว่ามันใส่ตรงไหนเองครับใส่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีตัวหกเหลี่ยมนะขันเพื่อที่จะยึดตัวดุมเนี่ย ให้มันติดกับตัวแกนตรงกลางนี้นะครับแล้วข้างในมันก็จะมีตัวสลักนะครับซึ่งอันนี้ถอดไม่ได้นะ ก็ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับให้ล้อกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ มีน้ำหนักเยอะขึ้นก็ YR นะครับอันนี้รหัสก็คือ WA-038 นะครับ เป็นดุม 12 มิลนะครับ 12 มิลก็คือ ความเส้นผ่าศูนย์กลางนะซึ่งส่วนรถส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับรถขนาด1:10เนี่ยก็ 12 มิลอยู่แล้วนะครับราคา 590 บาทเองครับถูกครับ4 อันเลยครับ4 ชิ้นเลยนะครับมีตัวหนอนให้ด้วย4 อันนะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเรามี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับการแข่งครั้งต่อไปของเราเนี่ยตอนนี้กำลังดูสถานการณ์น้ำอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เวลาน้ำมันขึ้นมาจากบ่อเนี่ยมันก็จะทำให้พื้นที่ที่เราจะเล่นเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าจะจัดแบบไหนยังไงที่ให้คนได้เล่นไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เกิดจัด4รุ่น5รุ่นเหมือนเดิมมันก็จะพื้นที่ที่วิ่งมันจะเหลือน้อยเดี๋ยวจะไม่สนุกนะครับแต่ก็รอนิดนึงนะเดี๋ยวผมก็ต้องดูด้วยว่า จะใช้พื้นที่ยังไงแล้วก็เวลาขอสปอนเซอร์ปุ๊บเนี่ยก็คืออาจจะต้องขอ อาจจะสั่งของไปด้วยนะครับต้องรวบรวมสินค้าก่อนแล้วก็ค่อยสั่ง แล้วค่อยกำหนดวันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่จะสนใจสินค้าเนี่ยก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์เราชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ซื้อขายไม่ได้นะครับดูสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ไลน์มานะครับไลน์ก็ HD Alien นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ RC Scale Thailand Facebook นะครับก็ RC เพจชื่อ RC Scale Thailand นะ Inbox มานะเดี๋ยวเราก็จะส่งรูปหรือไลน์มาเราก็จะส่งรูปไปทางไลน์ฮะให้รายละเอียดเพิ่มเติมในนั้นนะครับก็ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ